มาแล้วมาแล้วครับ สวัสดีครับเจอกันอีกคลิปนะครับกับตาแก่ครับผมกับช่องตาแก่พาเลาะนะครับ นี่ฝนตกปล่อยๆครับ มาตกปลาครับไม้เดิมครับ ไม้ไฟหลวงครับ เพิ่งจะว่างนะครับ พอจะมาตกปลา พายุเขาพอดีนะครับ เหยื่อที่ใส่ก็จะเป็น เหยื่อยางนะครับ นี่ครับ เหยื่อยางของไข่ลัวแฟคทอรี่นะครับ แอล เอฟ ลอกกับเป็น Shimano เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ ครับ เอส แอล เอ็กซ์ คันกับเป็น บาวนิ่งครับ ฮันเตอร์ หกฟุตครับ ลองดูครับ จะวัดจะมานวะวัดจะกัด ฝนตกลิ้นนี่สินะครับ ไปดูกันครับผม ดูเจ้าทิน เจ้าทินครับ มวยอีกแล้วครับเป็นยางอ้อมครับ ดักนานไป ฝนลงเม็ดนักแล้วครับ อันนี้นะครับ คิดว่า มันเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็หยุดอยู่นี่ ได้เงี้ยมากครับ โอ้โหยิงลกเม็ดหนักครับตอนนี้ ดูสิบืนไหวมั้งนะ กลับมาแล้วครับ เมื่อกี้ฝนตกหนักเลยครับ มีกำลังเม็ดไปปล่อยครับ โอ้ ตกหนักขนาดเลี้ยวเห็นอย่างเลยครับกลายเป็นน้ำแดงเลยครับน้ำใสๆ โอ้ เราจะกลับบ้านแล้วครับพอดีฝนหยุดเนาะ น้ำเยอะนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเหยื่อ เลื่อยดีกว่าครับ สีดำชมพูเป็นเถดนะครับ นะครับ เลื่อยทะลุใสครับ อันนี้ก็เป็นงานทำมือนะครับ เราเองครับเป็นไม้ซักครับงานไม้ซัก ทำสีครับ หนาวครับหนาว หนักดีครับตีไกล ดีตามแรงครับตรงนี้ กระตุ้นปลารายเยอะได้ดีครับ นี่ครับ มาเลยครับ นี่ครับฝนกลับมาอีกแล้วครับ โอ้โห ยอมนะครับ กลับมาน้องนี่ครับ ขนาดแดดอยู่ดียังตกนะครับนี่ ถึงยอมเขาแล้วครับ ที่เหยียบป้าเผือนะครับ หลักมาบอครับ action จะออกเองครับ เรื่องประเภทนี้ เลื้อยทะลวงไส้ครับ สี่เซนนะครับเนี่ย ตอนนี้เป็นเนินนะครับแต่น้ำมันถ่วมครับ เห็น ทะลวงไส้ นะครับลุยทะลวงหญ้าดีๆครับบ่มีสะดุดเลยครับ มัน มันครับมาแล้วครับ ตื่นจนได้เรื่องครับ กัดเราสวนในทันทีครับผม นี่ครับป๊อกป๊อกครับ นี่ครับเดี๋ยว ใส่มันครับ เงียงหนึ่งครับออกตาแล้วครับหลุดนี่ นี่แหละครับลุยทะลวงไส้ครับ action เราเราใจครับ อุ้ย นี่ครับ ใส่ป้นนะครับ นี่ครับเลื้อยทะลวงไส้ครับ สี่เซนครับ เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกันครับ ไปนะครับ เดินต่อครับ กิตตื้อออกจากป้าผือนะครับ เป็นนั้นว่า ฝนตกไปยังกินเยื่อนะครับหนาวหนาว ตื้อครับต้องเลือก action เหยื่อที่ เราเล่าจักหน่อยครับ เลื่อยทะลวงใส่ครับตอบโจทย์ครับ นักดีครับตีไกลฐานล้มเลยครับ สวัสดีครับ ไม่รู้ปลาอะไร สบเบามาครับ ดุดตุ๊บ ได้เบือบัวมาครับ การหลุดครับ การหลุดตึง เดี๋ยวที่ซ้ำครับ ตียำไหมครับ แหวกหญ้ามาเบาๆเลยนะครับ เนียนๆเลยครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับนี่ ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ ค่ำไวครับช่วงนี้อากาศหนาว ช่วงฤดูหนาวครับอากาศเย็นไป มืดไวครับ ครับ ตอนนี้แสงก็จะหมดแล้วนะครับ คงต้องในเวลากลับบ้านแล้วครับ เป็นคลิปตกปลาที่ทุลักทุเลมากครับมื้อนี้ ถูกฝนนะครับฝนตกหนักมากแล้วครับ คิดว่าจะไม่ได้ปลาแล้วแต่ก็ยังได้มานะครับ เป็นโชคดีอย่างนึงครับ ตัดสินใจเปลี่ยนเหยื่อนะครับมาใส่เหยื่อเลื่อยนะครับ ปลาตัวนึง พอปนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ จบคลิปครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องตาแก่พาเลาะนะครับ มีช่องทางติดตามอีกช่องหนึ่งนะครับคือ Facebook ตาแก่พาเลาะครับชื่อเดียวกันครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ